สด แม่เบิ่งขวดนะ มันเขียว สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจแจนชอบกินทุกคนนะคะ กินผลไม้นำกันด้วยจ้า หมากแอปเปิลเนาะ แซ่บเด้อค่ะ ผลไม้แอปเปิลพันธุ์นี้นี่แซ่บแซ่บหวานนะคะ บ่เปรี้ยว อันนี้มาจาก USA The United States of America Red Delicious หมากแอปเปิล ล้างแล้วค่ะ กัดเลย <laughs> คอนดักเตอร์ว่าเป็นหยังคือบ่เว้าลาวว่าซั่น ลาวนำไทยนำ เว้าไทยก็บ่ได้ เห็นว่าเป็นคนลาวก็ได้ <laughs> โอ้ย เมื่อยนำผู้กำกับโพดพี่น้อง <laughs> กรอบดีจ้ะ มักซื้อหน่วยขนาดนี้นะคะ มากิน คันหน่วยใหญ่แฮงมันกัดบ่ได้เนาะ มันบ่ ส่ำนี้พอดีกัดกิน ที่เขาขายเป็นถุงนะคะ ถุงละประมาณ 10 กว่าหน่วย อยู่ในห้าง มันมีหลายพันธุ์ แจนนี่ไปลองมาแล้ว ยี่ห้อ Lady Apple นะ Lady น่ะสิออกเปรี้ยว Garage ก็ออกเปรี้ยว ฟูจิก็จะสิออกเป็นแบบกรอบๆ พาวๆ ไป บางคนเขาก็มักรสนั้น เขาว่ามันกรอบ แต่ตัวนี้จะเป็นเนื้อนิ่มนะคะ เนื้อนิ่ม เนื้อข้างในมันกินง่าย หวาน บ่แม่นเนื้อพาว อร่อย เป็นผลไม้ที่มีทุกฤดูกาลในห้าง ต้องมีติดรถไว้ตลอดนะคะ เมื่อใดเมื่อยๆ ก็ล้างแล้วกัดกินเลย หาแต่มีด พังเบิดแข้วเฮ็ดมา ฟันที่ทำมาเหมือนจะได้ทำอีกนะคะ เพราะว่า แจนบ่ได้ใส่รีเทนเนอร์เลย เหมือนสิได้วนลูปไปเฮ็ดอีก แบบว่ากัดกินหยังก็บ่ค่อยได้ระวังนำ เอาอีกจักหน่วยหนึ่งมาก่อนนะ มียี่ห้อเพิ่นนำเด้อค่ะ Stemit Stemit บักแอปเปิลก็แซ่บ ขนาดบ่ได้ใส่ชูรสเดะนี่ ใส่ชูรสให้แซ่บแรง บ้านเราว่าใส่ชูรสใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย บักแอปเปิลบ่ใส่ชูรสยังแซ่บเนาะ กรอบ สด แค่เบิ่งขวดก็รู้ค่ะ มันเขียวอยู่ แล้วก็มันมีพันธุ์แจ๊ส แอปเปิลแจ๊ส จำบ่ได้ มีหลายยี่ห้อ ล้มหมดแล้ว แบบ กินหยังก็เบิดซุอย่าง เบิดแล้วค่ะ สองหน่วย เรียบร้อย ขอบคุณแฟนเพจแจนชอบกินทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ทั้งทาง YouTube แล้วก็เพจแจนชอบกินนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย